ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับ สุภาพฟาร์มครับ ตรงนี้มืดตึบเลยพี่น้องเนาะ เห็นบ่ นี่ครับ อนาคตแม่บอกแม่พันธุ์ครับพี่น้องเด้อ นี่ กับไทยพี่น้องเบิ่งครับ ทั้งหล่นบ่คักครับ เปิดราคาไว้ 6,500 เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ สุดยอดเลยครับ เลี้ยงกินหญ้าพี่น้อง มีหญ้าอะไรไปใส่หญ้ามันอ้วน มันก็เป็นตัวใหม่ตอนละ ความสูง 120 บวกลบอยู่เด้ครับ ขามันยาวดีครับพี่น้อง <laughs> แผ่นหญ้ากอดๆ ครับ ใส่เครื่องดำเครื่องบดเด้อครับ สีเหลืองเม็ดข้าวเปียก ปือเรื่องมีครับ น้ำแต้มรางดีครับพี่น้อง 6,500 เอา นี่หางกะลามดีอยู่ เล็บเหยียดดีดี แผ่นหญ้ากอดๆ ดีดีพี่น้อง 6,500 ครับ ส่งให้ฟรี ตัวเดียวกะส่งครับ นี่ครับ น้ำอีกละมื้อนี้ บ่เหลือดอก มืดมากคักไปเลย นี่ครับพี่น้อง เอาไปเลี้ยงไปซ้อมครับพี่น้องเด้อ หมูหมากาไก่เฮาก็เลี้ยงดอก นี่งัวเป็นตัวแท้ๆ เนาะ